ต่างประเทศตามหาสินค้าสมุนไพรคุณฟังนะตอนนี้คนไทยในต่างประเทศมีความต้องการสมุนไพรสูงมากเพื่อที่จะนำไปกระจายในประเทศเขาเพราะตอนนี้ต่างประเทศค่ะล่ำลือถึงสมุนไพรไทยค่ะ บ้าคลั่งแบบ โอ้โหฉันต้องมีต้องหาต้องขอให้ขึ้นชื่อคำว่าสมุนไพรไทย คุณคิดว่าฝรั่งอะ เขาจะไม่ดูเหรอคะ ว่าสมุนไพรไทยช่วยอะไรได้บ้างสรรพคุณมีอะไรบ้างเขาเสิร์ชหมดค่ะ เพราะเขากำลังตามหา ตอนนี้คนตามหานพเก้าเยอะคุณเชื่อครูเพราะครูมีเพจมีเยอะแยะมากมาย ที่สำคัญที่สุด เรามีมาตรฐานให้เขาดูค่ะ ใบการันตีเพียบ ใบส่งออกใบ certificate ติดกันสามปีซ้อน ฮาลาล อย. มาตรฐานต่างๆค่ะทำให้ต่างประเทศเชื่อถือเราไม่ได้มาทำตอนกระแสโควิด เราไม่ได้รักษานะคะแต่เราคือสมุนไพรที่ดูแลร่างกายแค่นั้นเองเป็นสมุนไพรที่กินเข้าไปแล้วปรับได้แบบปรับให้ร่างกายเราน้ำเลือดน้ำเหลืองดีกินเข้าไปแล้วก็นอนหลับสบายอะไรแบบนี้ค่ะนะคะร่างกายเราจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อการทำงานของอวัยวะของเรามันสมดุลนะโอเคไหมไม่รักษาไม่เคมไม่เคิมอะไรทั้งนั้นแหละแต่แค่จะบอกว่าเราเติบโตมาสี่เข้าปีที่ห้า นะคะเราตรวจสอบเอกสงเอกสารครบนะคะไม่ต้องห่วงเลยดูแลอย่างใกล้ชิดมีผู้เชี่ยวชาญมีแพทย์มีอะไรดูแลนะคะอุ่นใจนะคะถ้าเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในครูเราเดินไปด้วยกันค่ะแล้วครูเชื่อว่าครูนี่แหละค่ะจะพาสมุนไพรไทยไประดับโลกได้แน่นอน นะคะโคตรเชื่อมั่นในผู้หญิงบ้านๆคนนี้เลยสี่ปีกับสิ่งที่ครูทำให้คุณเห็นแล้วครูเชื่อว่าตอนนี้สัญญาณดีมาก โอ้โหมีคนต้องการรู้จักเราเยอะมากมีคนอยากรู้จักแบรนด์นพเก้าเยอะมากเขาไม่ได้อยากรู้จักครูหรอกนะคะแต่เขาอยากรู้จักคำว่าแบรนด์นพเก้าคืออะไรทำไมผู้คนถึงแห่มากินแห่มาขายแล้วก็แห่เข้ามาอยู่ในแบรนด์ทำไมแบรนด์เหนียวแน่น เขาอยากรู้ แล้วผู้หญิงคนนี้จากมีเปอร์เซ็นต์รอด สามเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้สามสิบล้านแต่ทุกวันนี้ค่ะชีวิตโคตรดีอะค่ะเขาอยากรู้ค่ะว่าครูทำยังไงเพราะฉะนั้นเชื่อค่ะเชื่อมือครูว่าครูนี่แหละจะพาทุกคนให้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ